ลงทุนวันนี้รับรายได้ทันที ไม่ต้องรอสร้างกับโอกาสที่นานๆมาที ขายโรงแรมพูลวิลล่าใกล้ชายหาดชะอำเพียงแค่ เก้าร้อย เมตร พร้อมใบอนุญาตโรงแรมในราคาพิเศษเพียงแค่ ห้าสิบห้า ล้านบาท ที่ดินเนื้อที่ สาม ไร่เศษ พูลวิลล่า design สุดชิค ตัวบ้านมีถึง หก หลัง หก สไตล์ ที่จำลองบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวสำคัญในยุโรป พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวและสไลเดอร์ทุกหลัง หนึ่งเดียวในชะอำ พร้อมที่ดินที่สามารถสร้างอาคารเพิ่มเติมได้ ย้ำ ขายด้วยราคาสุดคุ้มเพียงแค่ ห้าสิบห้า ล้านบาท ไม่ต้องเสียเวลาก่อสร้างเอง รับรายได้ต่อได้ทันที โดยพร้อมส่งมอบทีมงานและบริหารต่อได้เลย ราคานี้หาซื้อใหม่ไม่ได้อีกแล้ว พอคิดราคาต้นทุนที่ดินเดิมบวกกับค่าก่อสร้างตามจริง หากเป็นที่ดินที่ซื้อใหม่ต้องมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท สนใจเพิ่มเติมติดต่อ Acute Realty Partner กันเข้ามาได้เลยนะคะ